แถว
ได้อะไรมา
พันใต้เช้ามา
ได้เสามา ไหนขอดูหน้าเสาหน่อย
ก็
ว้าว
พันพันกินแถว
พันจะกินเสาเหรอ
พันกินแถวนี้
อ้าเสาทำท่ายังไง
อ่า
อันนี้อ่ะ
แม่แต่หน่อย
ให้แม่แกะเหรอ
แต่ไทยหน่อย
ดูค่ะอือหือดูเธอ
อู้
เอาอะไรมานี่ลูก
นี่ไง นี่ไง
เยอะแยะเลย
เดี๋ยวมา
หนูจะ เก็บไว้ได้ไหมไหนมันเป็นยังไงแม่ขอดูอันนี้ไข่อะไรเนี่ย
อามา
ไข่อะไรเนี่ย อือหือหวงหวง ดูพี่ดูพี่เล่นรถ อืมไหนมาดูซิอันนี้มันคืออะไรลูก
แม่แต่หน่อย
แกะหน่อยน้องพัดจะกินใช่ไหมคะ
อากินเตะ
อันนี้คืออะไรบอกแม่ก่อน อันนี้คืออะไรคะ
อ่ะ
รู้ไหมว่ามันคืออะไร รู้ไหมคะ
ไป
ฮะ รู้ไหม
ชิ
ชีสไม่ใช่อ่ะพูดก่อนมันคืออะไรอ่ะ
ไป
พูดก่อน พูดก่อนมันคืออะไร มันคืออะไรคะอ่ะเร็ว
บีไวบีไวยู
ทาโร่
ไพว่าหรอ
ๆทาโร่อ่ะอ่ะออกมาก่อนออกมาก่อน
ใช่ ทาโร่โล
บีเจ
แกะน้องพัดจะกินเหรอ อ่ะรอรอรออ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ
บีเจไหม นมแม่แกะ
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะให้ดูนะ
แกะได้เหรอมือเดียว
ทาโร่ ทาโร
ทาโร่อ่ะอ่ะพี่บีอ่ะให้พี่บีแกะก็ได้อ่ะอ่ะพี่บีฉีกกับแม่อ่ะ
่ ที
อืมอ่ะโอเคอึบอึบอึบไหนดูซิ
ได้
ได้ไหมได้ไหมอุ้ยมันคืออะไร คืออะไร เดี๋ยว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 อุ้ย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 ได้ไหมได้ไหม มีคนรอกินอยู่
ช่วยกันดึงช่วยกันดึง ติง
ยิง
ฮัลโหล
ดีใจไหมคะ
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
โอ้
ขอบคุณก่อนค่ะ
ค่ะ
ดีใจไหม แกะเลย
ไม่เจ็บไหม
อ่ะให้พี่แกะให้ช่วยอีก
ฮัล ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลพัน
อืมทาโร่พันขอบคุณคะ
ขอบคุณก่อ่น
ค่ะ
ค่ะ โอ
เอามาแบ่ง้พี่หน่อย
โนโน
แบ่งพี่บีได้ไหม
พี่อุตส่าห์แกะให้นะ
แบ่งพี่บีได้ไหมคะ
ดึงดึง
นิดนึงนิดนึงอ่ะ
มาเปิดพักด้วย
แบ่งพันด้วยอ่ะแม่แม่ฉีกให้มา
อืม
อ่ะอ่ะกับพี่บี อันนี้ใส่ถ้วยไว้นะ ไหนกินโชว์แม่หน่อย กินโชว์แม่หน่อย อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม
อันนี้อร่อยสุด
ไหนไหนไหน
อื
น้องพันธุ์ล่ะ
ม
อู้
อืม
อร่อยน่ากินเยอะอืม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 กินด้วยค่ะอื บ๊ายบายบ๊ายบาย
น้ำน้ำ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
อย่าเพิ่งไป
ยบ๊ายบาย